พี่ไม่บอกผู้หญิงเขาว่าไม่ให้ผู้หญิงเดินข้างหน้านะเจ้าของที่มากับพระ
ว่า ไหนอ่ะ
นั่นน่ะที่ใส่เสื้อนี่ที่คือไม่กวาด
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เดินข้างหน้าพระ
อย่างนั้นเหรอ ดีครับพี่ครับเห็นเขาบอกว่า ให้น้องเดินไอ้คนนี้เดินไปไกลๆหน่อยเพราะว่าเดินนำพระเขาเห็นเขา ว่าน่าจะเดินห่างๆหน่อยผู้หญิงที่กวาดนะครับให้เดินห่างๆนู้น
มาได้พ่อจุดไฟไหม ก้มนะยายมาต้องก้มเด้อ ก้มเด้อก้มก้มนั่งตั้งโต๊ะไว้ ต้องไว้
เที่ยวมาใส่เนาะ
เอาครับไปแยกออกมายกขึ้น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  ต้องยก อย่าไปยกเลยอย่าไป ยกหัวออก มาลงมาลงไปก่อนเด้อ ลงไปก่อนลงไปก่อน เละเรากินเลยนะ13 พรรษา หลวงตา พระรูปหนึ่ง13 พรรษา พี่ก็เจอกันแล้วก็เจอกันแล้ว ครับ ของนิดหน่อยครับหลวงปู่ครับผมพยายามมากราบ
เอาออกครับเอาออกเอากระเป๋าออกเอากระเป๋าออกก่อน
กราบลาอีกรอบหนึ่งครับขากลับบ้าน ครับผมกราบลาครับ
เอากระเป๋าออกเอากระเป๋าออก ไม่ต้องกลับนะครับ
เยอะเลย
เอาลูกขายเราช่วยดูแลการจราจรด้วยครับช่วยดูแลการจราจรด้วยครับช่วยดูแลด้วยครับ
ครับก็มีพระ สงฆ์ที่พบเจอนะครับ มากราบลา หลวงตาครับซึ่งได้เจอกันรอบหนึ่งแล้วก็ ครั้งที่สองผ่านมาก็ ขอกราบลาหลวงตาครับ